ตอนที่ ห้า เราเกือบได้อยู่ในฝันเดียวกัน เงินในกระป๋องเหล็กของภพเริ่มหนักขึ้นทุกวัน ไม่มากพอจะเรียกว่ามั่นคง แต่พอให้เรียกว่ามีหวัง เขาเล่าแผนทุกอย่างให้เรืองฟังในคืนหนึ่ง ร้านซ่อมเล็กๆ ห้องเช่าหลังร้าน โต๊ะไม้หนึ่งตัว พัดลมหนึ่งเครื่อง และคนสองคน เรืองฟังเงียบๆก่อนจะยิ้ม รอยยิ้มที่ภพเห็นแล้วอยากรักษาไว้ทั้งชีวิต ถ้าเป็นแบบนั้นจริงผมจะเขียนหนังสือเล่มแรกให้ภพเลยนะ ภพหัวเราะ เขียนถึงผมดีๆหน่อยล่ะ ช่วงนั้นพวกเขาหวานเหมือนกลัวเวลาเดินเร็วเกินไป ตื่นเช้ามาทำกับข้าวด้วยกัน เรืองชอบแกล้งใส่น้ำปลาเยอะ ภพชอบบ่นแต่ก็ยังกินจนหมด บางคืนเรืองหลับบนตักภพ ภพชอบลูบผมอีกฝ่ายช้าๆ เหมือนกำลังนับลมหายใจ เหมือนกลัวว่าวันหนึ่งเสียงนี้จะหายไป สัญญานะ เรืองพูดเสียงง่วง ไม่ว่าจะเกิดอะไรเราจะไม่ทิ้งกัน ภพตอบโดยไม่ลังเล สัญญา เขาไม่รู้เลยว่า บางสัญญา ไม่ได้ถูกทำลายด้วยความไม่รัก แต่ถูกทำลายด้วยสิ่งที่ไม่มีใครเลือกได้